สวัสดีจ้า มาดูปลาคาร์ฟกันดีกว่านะคะ ดูปลาคาร์ฟของห้างอุ้ยสวยสวยสีขาวนี่สวยจัง กินข้าวเที่ยงกันหรือยังพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่แมงอะไรแมงวีวอไอ้แมงอะไรนะ แมงวีวอ แมงวีแมงวัน ได้ละยาเอ้ยเนี่ยแมงวีแมงวันเต็มเลยพี่น้องมองเห็นไหมดูปลาดีกันนะจ๊ะดูปลานะจ๊ะ มาดูปลาเด้อ ช่วงนี้โทรศัพท์งองแงงองแง ลองดูนะดูปลากันเถอะพี่น้องเอ๋ย ดูซิจะตั้งกล้องได้ไหมนี่ย่านี่ก็ มาดูปลาดูปลา ปลาเก็บเวลา ดูปลาเก็บเวลานะจ๊ะ ที่นี่คือพาซีโอ พาซีโอ พามาเดินเที่ยวจ้ะมาธุระมาธุระ มาธุระแล้วก็มาดูปลาตัวใหญ่ๆ ลองดูนะนี่สวยนะตัวนี้สวยมาก นั่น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 นะโอ้ยสะท้อนแสงแบบ แสงมันแรงอะเนาะ นี่เขาทำเหมือนญี่ปุ่นเลยนะดูซิดูซิ ให้รู้บ้าง ให้รู้บ้าง เหมือนไหมเหมือนเที่ยวญี่ปุ่นไหม ที่นี่เมืองไทยนะจ๊ะ ที่นี่เมืองไทยนะคะ ไหนลองดูสิ พี่น้องเอ้ยอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์เลยพี่น้องโทรศัพท์งงแงงงงแงง นี่ลองนอกสถานที่ดูโอเคไหม ก็พอได้พอได้ดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลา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  โอ้ยังไม่มีคนเข้ามาดู จะไลฟ์สักกี่นาทีได้เนี่ยนะพี่น้อง รู้สึกปลามันจะน้อยลงไหม นะ ปลาน้อยลงหรือเปล่าปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ มาดูปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟปลาพูดเพราะ ปลาคาร์ฟปลาพูดเพราะ ย่ากดสติกเกอร์กดคอมเมนต์บ่ได้นะเพราะว่าใช้กล้องแนวตั้งเวลาพี่น้องขา เข้ามาแล้วช่วยกันเก็บเวลากดไลค์ให้เด้อ บางทีมันก็พอได้นะโทรศัพท์เนี่ยแต่การที่เราเคยไลฟ์คู่นั้นนะก็จะใช้พลังเยอะหรือเปล่า แล้วโทรศัพท์มันแย่มันงงแงงงงแงงงงแงง ช่วงนี้ก็เลยมา เดินรออยู่ตรงนี้ ที่นี่คือห้างพาซิโอค่ะไอ้ฝั่งนี้ปลาตัวใหญ่มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่อใหญ่นี่บ่อใหญ่ นู่นไงเขาจะไม่ต้องสะท้อนแสงเยอะ สวยจังเลยอยากเป็นปลาจังเลยมา12 ล้านหัวใจ ให้กำลังใจกันเข้าไป เก็บเวลากันเข้าไป เนาะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ย่ากดอะไรไม่ได้ <laughs> เพราะย่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวที่กำลังงงแงงงงแง ดูนะว่าเขาจะงองแงงได้กี่นาทีโอ้ยมีลมนิดหน่อยนะเว้ย ร้านอะไรเนี่ยเออร้านอาหารแถวนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน นะจะเห็นปลาตลอดไหมคะพี่น้องขอ พี่น้องขอเดี๋ยวหามุมก่อน หามุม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 สวยๆนี่หลบมานะเนี่ยหลบเด็กมาเด็กเรียนต่อเด็กเรียนต่อ นี่ โอ้สวยจังเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับกดไลค์ให้ใครแน่ <chuckles>